สวัสดีกันครับทุกคน เอาอะไร วันนี้ผมจะมาจับ Tyrannosaurus Rex หรือ T-Rex นั่นเอง ทำไมต้องมาลง เดี๋ยว อ๋อ ดิโพโดคัส เอาเจ้าหมูนี่ก็จำได้ว่ายังไม่ได้จับมันก็จับไปด้วยแล้วกันนะ โอเค วันนี้จับ2ตัวเลย นี่วันหนึ่งโชคดี ก็รอทีเล็กไปงั้นขอตัดไปเลย ตอนนี้ ไปเอาแรปเตอร์มา ช่วยแบกเนื้อนี่ แอบคิดว่าวิ่งด้วยตัวเองน่าจะเร็วกว่ามั้งเนี่ย แรปเตอร์วิ่งช้าช้า นี่ ผมว่าทีเล็กมันคงยังไม่ตื่นก่อนนะ เหนื่อย อ๋อได้สัญลักษณ์แบบนี้แปลว่าทีเล็ก อุ้ยทีเล็กยังไม่ตื่น โอเคขอตัดไปเลยนะอ๋อแล้วก็สมาชิกใหม่มาแล้วก็จะมีสมาชิกใหม่ก็คือแรปเตอร์ไอหมู ไอ อ๋อคอมปี้แล้วก็ทีเล็ก ที่กำลังจะจับ อ๋อ โอเค ต้องตัดแล้ว เอาซ้ำเขาว่ายังไง ไอ้ไม่ใช่สิไอ้ไทเซราทอปไปไง ในที่สุดราชาแห่งไดโนเสาร์ฉันก็ได้มาแล้ว Tyrannosaurus Rex เดี๋ยวลงจากแรปเตอร์ก่อน ไปเอาเลย เล็กมาเอามา นี่ โอเค ทีนี้ก็ตามกับเดี๋ยว เติม ออโต้ ตามมา กลับบ้าน ถึงจับ T-Rex ตอนนี้ยังก็ขี่ T-Rex ไม่ได้อยู่ดี ไม่เป็นไรจับไปก่อน จับไว้ก่อนแล้วค่อยทำที่ขี่ทีหลังฮะ ฉลาดเนาะ คน ฉลาด2077เอ้ย2022จับไว้ก่อนแล้วค่อยทำที่ขี่ทีหลัง นี่ คนฉลาดเขาทำกันแบบนี้นี่แหละ โอ้ เดี๋ยว ก่อนกลับบ้านขอแวะแป๊บนึงนะขอแวะหน่อย ขอแวะฮะขอแวะ โอ้ย T-Rex เสียงเบาหน่อยนึงนะเสียงเกม โอ้ย T-Rex มา T-Rex ขอฝากไว้หน่อยนะ ขอฝากอีกหน่อย โอเค โอเคสาเหตุที่จับเจ้าหมูตัวนี้มาก็เพื่อทำฟาร์มขี้ ใช่ เพราะว่าอีกไม่นานเดี๋ยวก็ไอ้นี่แล้วเดี๋ยวก็ทำฟาร์มต่อ ตามมา โอเค ไม่ได้ใช้ God mode เลยนะ เนื่องจากไม่ได้เติมนะสายฟรี ล้วนๆ God mode เหรอไม่มี ถ้าไม่เชื่อก็ดีดู เห็นไหม เนี่ย ไม่มีเลยคือไม่ได้มี God mode อะไรเลย แล้ว T-Rex มันจะโอ้ย ความเหล็กแบบนี้ฮะ ชีวิต ก็คือ จะไล่อุปกรณ์เหล็กแล้วอ่ะก็เลยอ่ะ อ๋อแล้วก็อีกัวโนดอน เดี๋ยวค่อยจับ แต่จริงจับตอนนี้ก็ได้เลยแต่อันมัน30อ่ะ ก็ยังจับตอนนี้ก็ค่อยได้อ่ะ โอเคขึ้น โอ้หนักอีกนี่หนักอะไรเนี่ย เอา คอปปี้ อ๋อ ขึ้น อันนี้หนักอะไรอ๋อหนักหิน เราฝากไว้ที่เล็กนี่แหละ โอ้ โอ้ อะไรก็หนักไปหมด ที่เหลือก็ไม่น่าจะหนักแล้วมั้งโอเค ไป จับ T-Rex ตั้งแต่เลเวลน้อยๆ แม่ ดีนะอัดคลิปไว้ถ้าไม่ได้อัดคลิปไว้โดนกล่าวหาว่าใช้ God Mode ได้เลย ผมไม่ได้ใช้ God Mode แต่น่าจะมีคนกล่าวหาว่าใช้ God Mode โหวิ่งไวมากเพราะน้ำหนักเริ่มน้อย เล็ก วันนี้ได้แพ็คคู่เลยแฮะ ทั้งเจ้าหมู แล้วก็ T-Rex แม่ วันดีๆแบบนี้จะมีได้ที่ไหนเรา สัตว์น้ำตอนนี้ก็มีแค่2ตัวแล้วก็สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ1ตัว T-Rex ยังตามมาอยู่แล้วแล้วหมูหายไปไหน วะ โอเค พอแล้ว stop ไปก่อนนะ stop ผี stop ผี โอเคคุณเต่าอาหารเต่าเริ่มน้อยแล้ว เอาไฮมาหน่อย ก็จำเป็นจริงๆอะไฮ อาหารเต่าเอาไป ทีเล็กจับตอนนี้ก็ แล้วจะเอาฟาร์มยังไง เขาเรียกว่าตามมาตามไหม ขยับมาหน่อยทีเล็ก เล็ก โอ้เมียนโอเค ขี่ดิ This is a key โอ้แล้วก็ต้องจัดใหม่อีกโอ้ย มาจัดใหม่อะ จัดใหม่ อะ เพราะทีเล็กตัวเดียวเลย ไปเหยียบฟาร์มซะได้โอ้ ต้องมาจัดใหม่ มาไปขี้ วิ่งหน่อยแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวผมสอนวิธีการวิ่งด้วย เดี๋ยว หน่อยเลือด วิธีการวิ่งก็คือให้เรากดค้างนะ ถ้าเรากดค้างที่เดิมแล้วมันก็จะเป็นการวิ่ง โอเค สอนสำหรับผู้เล่นใหม่เด้อ เวลาแบบกดค้างอ่ะให้เรากดค้างที่เดิมแล้วก็จะเป็นการวิ่งทันที ลืมไป ที่ขี่ นี่ที่ขี่หมูนี่ดองไว้ประมาณ 2-3 วันนั่นเองยังไม่ได้นี่เลย นี่อ๋อ อ้าวอาหารหมด เอาไปเอาไป แล้วก็ทำการเอาที่ขี่มาใส่ ให้เจ้าหมูเรียบร้อย คือว่าหมูเป็นตัวที่วิ่งไวไหมก็ จะเรียกว่าไวหรือไม่ไวดี ก็ นิดนึงอ่ะ เดี๋ยว โอเค ลงจอดเรียบร้อย แค่นี้เราก็ได้ คุณภาพมาแล้วว้าว จบ